อะไรเงี้ย
หูหยาม
6-7 อย่างหูทำเอาวันแรกแม่งก็อย่างนี้แหละ กลางวันก็อย่างนี้แหละ ตอนเย็นก็อย่างนี้แล้ว
โอ้
พรุ่งนี้ก็อย่างนี้แล้วตอนเช้าตอนกลางวันก็อย่างนี้ ยัดแม่ง นั่งมองหน้ากันไม่มีใครแดกเลย แล้วกูอยากจะรู้ว่าไอ้
เอาถึงไหนได้แล้วนี่
ฟักทอง ฟักทองไอ้ยืนเป็นฟักทองยืนฟักทองไอ้ยืน ชี้แม่งใครแดกกูอยากจะรู้ว่าใครแดกไอ้นี่โอ้โหไก่เบตงนะ
เออ
ยังไม่มีคนแดกเลย
เออ เออ
ซ้ำกันทุกวันนะ
มันซ้ำกันนะ
อ้าวผ่านไป3 วันยังไม่มีคนแดก แล้วกูอยากจะรู้ว่าของมันนี้มีคนแดกไหม
ฟักทองแกงเขียดจะพริกฟักทองแกงเขียดแกงส้ม
โอ้ยฉีดอกแล้วมันยัง เจ็บไหม มันนี่นะกูจะบอกให้
คือริ่งลอยอย่างเงี้ย
มัน
นะ
แกงพริกนี่นะ
ได้ไว้นะ
มันยังใส่ฟักทอง
เดี๋ยว ไอ้ไว้ เดี๋ยวก็จะ
อีแม่
เย้
ปีนี้มีต้น
นี่คือความจริง
เฮ้ย
ฟักทอง
สมชาย
แต่มึงแกงพริกแล้วมึงแกงส้มมึงยังใส่ฟักทอง
เออ
อีแม่งเย็ดพ่อเย็ดแม่ พูดถึงอาจูนี่หีแม่งโคตรทุเรศเลยทุเรศบ้างเลยทุเรศมาก
ไอ้กูจู้อะ ไอ้ยา
งานนี้สงสัยต้องมีปล่อยคลิปกันบ้างนี่
อย่าไปยุ่งเขาอย่าไปยุ่งเขา
โอ้ย ไม่ปล่อย นี่เว้น ผมก็คนลอมชอม ผมก็เปิดเผยออกไปเลยเพราะว่า ผมเนี่ยนะจะพูดมาเนี่ยปีนี้คือปีที่3ที่ผมต่อต้านนะ
ไม่ก็ได้ผลสักปี ไม่สำเร็จสักปี
แต่ว่า พรรคพวกก็ห้ามไว้เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนแว่นอะแว่นว่าโอ้ยพิมพ์ชัยา พรรคพวกกันเองอย่าพูดอย่าอะไรอย่าอะไรต่ออะไรใช่ไหม เอาเราก็ยอมเฮ้ยถ้ากูไม่พูดมึงก็เปลี่ยนแปลงบ้างแล้วกันนะอะไรเงี้ย
ให้เวลาพิจารณาตัวเองแล้ว
แต่ผลที่สุด
ไม่ใช่
ไม่แตกต่างก็
มันไม่ใช่
พอพี่อมใจไปไหน
ยัดแม่มันก็อยู่อย่างเดิมแม่มันอยู่อย่างเดิม
นี่พอพี่สมชายไปไหนว่าเอาไอ้อย่างอยู่ไหนตอนนั้นบอกไว้ผมก่อน
ปฏิบัติได้นะเพราะว่าคนมันเรามันเก่งใจกันนะ
ฮะ โอ้ยข้าวไว้
ว่าแบบ คุณน้องมา พูด